สวัสดีครับพี่หมอ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีเคส2หัตถการเลยนะคะสำหรับที่เคยฉีดสารเหลวมานะคะ ก็ของลูกค้าเนี่ยมาขูดสารเหลวที่จมูกนะคะ แล้วก็มาแก้เปลี่ยนทรงด้วยนะคะ แล้วก็ฉีดสารเหลวคางมาก็มาเลาะสารเหลวด้วยนะคะ ก็เราก็จะเห็นว่าจมูกนะคะ ปลายค่อนข้างใหญ่เนาะแล้วก็มีเนื้อค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แล้วก็ตรงริมคางก็จะเป็นก้อนเช่นเดียวกัน เวลามองด้านข้างเราก็จะเห็นว่ามีปลายงุ้มนะคะ จมูกแล้วก็คางค่อนข้างที่จะเป็นก้อนนะคะ เช่นเดียวกันกับอีกฝั่งหนึ่งเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า หลังทำเสร็จจะเป็นยังไงค่ะ นี่นะคะ1 2 3นี่ ขออนุญาตนะคะ เราก็จะเห็นได้ชัดว่าปลายเนาะดูเรียวมากขึ้นนะคะ สันดูเรียวมากขึ้นนะคะ จมูกดูเชิดมากขึ้นนะคะ และที่สำคัญในส่วนของคางนะคะ ก็จากเดิมที่คางดูค่อนข้างใหญ่เป็นก้อนนะคะ ตอนนี้ก็คือดูกระชับมากๆเลยนะคะหวานมากๆอ่ะดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ทุกคน สวยงามมากๆเลยนะคะ เราก็จะเห็นว่าปลายที่มันงุ้มตกเนาะตอนนี้คือเชิดมากเลยนะคะ ตรงบริเวณคางที่เป็นก้อนนะคะหายไปแล้วนะ ดูอีกฝั่งหนึ่งกันนะคะ ใช่ ถูกต้องเลยนะคะ เป็น curve ที่เข้ากับหน้ามากๆ หวานมากๆนะคะ จากปลายเนาะเราจะเห็นว่ายิ่งเทียบยิ่งเห็นชัดมากเลย ปลายที่มันใหญ่เป็นก้อนนะคะ ตอนนี้คือเรียวสวยมากขึ้นนะคะ รับกับใบหน้ามากขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณคางเนาะที่มันมีกล้องกระตุกนิดนึงนะคะ เราก็จะเห็นว่า คางดูเรียวดูสวยไม่เป็นก้อนเหมือนเดิมแล้วนะคะ กระชับมากๆเลยเป็นยังไงบ้างคะชอบไหมคะ
ชอบมากเลยค่ะไม่คิดเลยว่าตัวเองจะมี คางที่ปกติแล้วก็จมูกที่สวยขนาดนี้ค่ะ
คือหวานขึ้นเลยนะคะ
ขอบคุณคุณหมอมากเลยค่ะ
ยินดีมากๆนะคะ ดีใจที่ชอบมากๆเลยนะคะ ก็สองหัตถการเลยถือว่าเข้มแข็งมากๆนะคะ ตอนแรกบอกว่าเป็นคนที่กลัวเข็มมากด้วย แต่วันนี้เราทำมาถึง2หัตถการเลยนะคะ เป็นไงความรู้สึกตอนแรกกลัวมากเลย
ตอนแรกกลัวร้องไห้เลยแต่แบบพอหลังจากทำทั้งคางแล้วก็จมูกพอคุณหมอให้ดูแล้วแบบคุ้มค่ะคุ้มจริงๆที่ตัดสินใจให้คุณหมอดูแลหน้าให้
ฟังแล้วดีใจมากๆนะคะ ก็สวยหวานเลยนะคะ ข้ามความกลัวมาได้เนาะตอนผ่าก็จริงๆมันก็ไม่น่ากลัวมากนะ จะเป็นความรู้สึกตอนช่วงแรกที่ขึ้นเตียงใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
นะคะ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะ ถ้าเกิดใครอยากฟังเพลงแบบไหน request ได้เลยนะ อยากพักก่อนอยากอะไรนี้สบายๆนะคะ ก็ ค่อนข้างถือว่าเอามาเยอะเลยนะคะ คือน้องเขาของ กลัวมากเนาะขอไม่ดูชิ้นเนื้อใช่ไหม
อืม
แต่ว่าชิ้นเนื้อออกมาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครกลัวเลือดหรืออะไรอย่างงี้ก็สามารถบอกได้นะคะ แล้วก็จมูกก็สวยหวานมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ แบบฉีดสารเหลวมาหรือว่าไม่เคยฉีดร้อยไหมมานะคะ แก้ไขได้นะคะ ก็สามารถทักเข้ามาได้ที่ SOPERF CLINIC กับหมอพีชนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย